ตายแล้ว ท่าน
จะเกิด
เขามีใครหกล้มแน่เลย
เดาไม่ยากหรอก
ใครอ่ะ
คนที่เข่าไม่ค่อยดีอะ
ลุงชอนเหรอ
ลูกชอนอะ จะบ้าของท่านแต่ว่าเขาไปแล้วนะถ้าถ้าเกิดเราไม่ไปง้อเขาเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นของราชนะ
เราจะไปง้อเขาได้ยังไงเราก็ขวัญชิโมกนั่นเป็นคนแกล้งเราเราจะไปง้อได้ยังไงเรางอนเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าเขางอนเราแล้วนะตอนนี้
อ้าว
เขามางอนแล้วง้อไม่ได้เขามางอนเราแล้วล่ะ
ตอนนี้เขางอนเราแล้ว แล้วต้องทำยังไง
ไปง้อเขา
อ่ะ
ยังไงวะ
ก็ตอนแรกเรางอนเขาสรุปเราต้องไปง้อเขา
ใช่
ไม่เอาหรอกไม่ง้อ
ไปง้อเหอะพระเจ้าค่ะจะได้จบจบไปจะได้ลงไปสวัสดีปีใหม่ใครต่อใครก็มั่ง
ไม่เอา
จะได้จบจบเรื่องสักทีไป
ถ้าเราไม่ได้งอนและเราไม่ได้ผิดจะไปง้อเขาได้ยังไงเรา
ไปง้อเหอะไปเชื่อผมฉันเถอะ
อ่ะสรุปไปง้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะทำทำงงทำงานอะไรกันปะ
ยังยังไม่เริ่มทำงานทำบุญเช้านู่น
เออ
แล้วยังไงอ่ะสรุปไปง้อ
ไปง้อเหอะ
แต่ทันเราก็วิ่งไปไหนตอนไหนแล้ว
เออทันไปเถอะ
แล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย นี่
ให้ตามง้อซิ
เก็บ